สวัสดีครับ ห้านาทีรู้เรื่อง วันนี้เนี่ยเป็นประเด็นเรื่องที่หลายคนส่งเข้ามาคอมเมนต์ถามผมเยอะนะครับว่าอืมพี่ยักษ์ครับใครจะได้เหรียญบ้างครับใครจะไม่ได้เหรียญบ้างอะไรประมาณนั้นนะครับก็เลยเออถือโอกาสมาแจกแจงให้ฟังนิดนึงครับว่ามันมันจะเป็นไปตามเกณฑ์ของพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะต้องทำอย่างไรกันบ้างอะไรประมาณนี้นะครับคือก่อนหน้านี้นะครับในยุคก่อนๆเนี่ย ต้องเล่าเท้าความนิดนึงครับว่า ยุคก่อนของพรีเมียร์ลีกเนี่ยนักเตะที่จะได้สิทธิ์ในการในการรับเหรียญแชมป์นะครับ ต้องลงเล่นอย่างน้อยสิบเกมขึ้นไป สิบเกมเนี่ยหมายความว่าคุณจะอยู่ในเกมนั้นกี่นาทีก็ได้นะครับนับเป็นหนึ่งเกมหมดจะเป็นตัวจริงตัวสำรองนับหนึ่งเกมหมดนะนั่นคือสิบเกมนะครับจนกระทั่งมาถึงในช่วงหลังๆเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าเพิ่งมาเปลี่ยนกันเมื่อสักไม่น่าเกิน ห้าปีหกปีที่แล้วนี่เองนะครับก็ลดระดับลงมา ขั้นต่ำคือต้องเล่นอย่างน้อยห้าเกมขึ้นไปเหมือนกันครับเงื่อนไขคือจะอยู่ในเกมกี่นาทีไม่สนใจนับหนึ่งเกมหมดเปลี่ยนตัวลงช่วงทดเจ็บลงไปปุ๊บแตะบอลครั้งเดียวก็นับแล้วนะฮะหนึ่งเกมแล้วนะครับหรือลงตั้งแต่ตัวจริงจนเก้าสิบนาทีเต็มก็นับหมดนะครับห้าเกมนั่นคือยาวนานมาถึงจนถึงยุคปัจจุบันนี้ครับเป็นที่รู้กันว่าต้องเล่นอย่างน้อยห้านัดขึ้นไปครับถึงจะได้เหรียญแชมป์นะครับแล้วทางพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะมีการมอบเหรียญแชมป์ให้กับทีมแชมป์เนี่ย ทั้งหมดสี่สิบเหรียญครับ สี่สิบเหรียญ โดยมีไอ้นี้เป็น subset ว่าใครที่เล่นเกินตั้งแต่ห้านัดขึ้นไปเนี่ยจะได้เหรียญแน่ๆส่วนที่เหลือเนี่ย ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของสโมสร นี่คือการเปิดช่องว่างหนึ่งอย่างนะครับ ที่คือหนึ่งซีซั่นเนี่ยคุณจะใช้นักเตะเต็มที่ ยี่สิบ ยี่สิบห้า คนอะประมาณนั้น ส่วนที่เหลือเนี่ยขึ้นอยู่กับทางสโมสรแล้วว่าคุณจะไปแจกจ่ายใครบ้างมันก็อยู่กับกลุ่มของสตาฟโค้ชตั้งแต่ผู้จัดการทีมไล่ลงมานะครับจนไปทั้งถึงใครก็ตามแต่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ประธานสโมสรผู้อำนวยการสโมสรอะไรก็ตามแต่นะครับมีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดนะ ขึ้นอยู่กับการจัดการของสโมสรเอง คราวนี้มาดูครับว่าลิเวอร์พูลซีซั่นนี้ ใครจะได้หรือใคร จะไม่ได้บ้างนะครับไว้อย่างนี้แล้วกัน ผมบอกแบบนี้ก่อนแล้วกันครับเริ่มต้นคือณตรงนี้เนี่ยนะฮะณตรงนี้เนี่ย มี ยี่สิบเอ็ด คนแล้วครับที่ได้แน่ๆถ้าเอาตาม ตามกำหนดการนะฮะตามตามเงื่อนไขคือเล่นห้านัดขึ้นไปเนี่ยได้แน่ๆแล้วยี่สิบเอ็ดคน นะฮะผู้รักษาประตูเนี่ยสองคนได้แล้วอลิสันเบเกอร์ กับอาเดรียนนะครับสองคนนับสองนะฮะ กองหลังมีใครบ้าง เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์หนึ่งนะครับโจโกเมสสองฟานไดสามร็อบโบสี่นะฮะ ชามาทิปห้านะครับ เดียนรอฟเลนหก หกบวกสอง แปดแล้วนะครับ แปดแล้วกองกลางมีใคร ฟาบินโยเฮนโดจีนี่ เจมส์มิลเนอร์อดัมลาลาน่า ออกเลตเชมเลน นาบีเกตาเจ็ดคน เจ็ดคนเจ็ดบวกแปดเท่าไหร่สิบห้าอ่ะโอเคสิบห้าคนแล้วนะฮะกองหน้ามีใคร ซาร่ามาเน่ฟิมิโน นะครับเอ่อดีวอล์ก โอริกี้นะครับ เอ่อซานชิครีเล่นไปแล้วเจ็ดอ่าเล่นไปแล้วหกเกมครับได้แล้ว แล้วก็ที่ใครกังวลอยู่เนี่ยก็คือทาคุมิมินามิโนะ เล่นไปแล้วเจ็ดเกมนะฮะได้แล้วครับ หกกองหน้าอีกหก หกบวกสิบห้าก็ยี่สิบเอ็ดคน นั่นคือยี่สิบเอ็ดคนครับที่ได้แน่ๆแล้ว ที่ได้แน่ๆแล้วนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มดาวรุ่งที่พยายามแบบ ใส่ลงไปเล่นในช่วงท้ายๆฤดูกาลตรงนี้เนี่ยครับใกล้แล้วครับอีกสามคนนะครับ เนโกวิลเลียมส์สี่นัดแล้วนะครับเคอร์ติสโจนสามนัดแล้วมีหนึ่งประตูด้วยนะครับแล้วก็ฮาวิเอเลียตสี่นัดแล้ว สามคนนี้นะฮะ จากล่าสุดที่ผมคุยก็คือหลังจบเกมไบรตันเนี่ย เหลือโปรแกรมอีกสี่เกมซึ่งสามคนนี้น่าจะได้ส่วนร่วมน่าจะมีส่วนร่วม คงคงจะทะลุถึงแตะห้านัดแน่ๆไม่น่ามีอะไรมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นยี่สิบเอ็ดบวกอีกสี่อ่ะยี่สิบเอ็ดบวกอีกสามแหมคุยเรื่องตัวเลขนี่เริ่มมึนๆยี่สิบเอ็ดคนที่ได้แล้วนะครับบวกอีกสามคนที่กำลังจะได้ก็คืออ่าวิลเลียมส์โจนส์เอเลียสนะครับเป็นเท่าไหร่ยี่สิบสี่คนแล้วนะโอเคยี่สิบสี่คนแล้วอันเนี้ยคือยี่สิบสี่คนที่ทีมได้แบบ คือยังไงก็ต้องได้นะครับยี่สิบสองอ่ายี่สิบสี่คนนี้ได้แน่ๆ คราวนี้เนี่ย ใครที่จะได้อีก ก็เป็นกลุ่มในสตาฟโค้ชครับเอาแบบหลักๆก่อนนะเอาแบบหลักๆเลยนะครับ เยนคล็อปนะครับเป๊ปไลเนอร์นะฮะปีเตอร์คราวิสสามและ จอห์นอัชเตอร์เบิร์กผู้รักษาโค้ชผู้รักษาประตูสี่นะครับแจ็คโรบินสันผู้ช่วยโค้ชผู้รักษาประตูห้า นะครับอันเดรสคอนไมเยอร์นะครับหัวหน้าฝ่ายฟิตเนสนะครับหก วิกเตอร์มาตอสที่เพิ่งเข้ามานะครับเป็นโค้ชฝ่ายพัฒนาการเยาวชนนะครับเจ็ดคน โมนาเนเมอร์นะครับหัวหน้าฝ่ายโภชนาการแปดคน อ่ะผมคิดว่าแปดคนเนี้ยหลักๆได้แน่ แปดคนนี้นะครับหลักๆได้แน่ แปดบวกกับเมื่อกี้เท่าไหร่ยี่สิบสี่ใช่ไหมแปด ยี่สิบสี่ สามสิบสองคนละ สามสิบสองคนละครับ เหลือพื้นที่ว่าง <coughs> ขอประทานอภัยเหลือพื้นที่ว่างอยู่แปดเหรียญนะ เหลืออยู่แปดเหรียญ ซึ่งแปดเหรียญเนี่ยมันขึ้นอยู่กับกับการจัดสรรของสโมสรแล้วนะครับซึ่งเยนคล็อปบอกตั้งแต่ ให้สัมภาษณ์มาสัก สองสาม วันที่แล้วนะครับบอกว่า เป็นกฎที่ที่บ้ามากดูงี่เง่ามากที่ว่าต้องเล่นห้านัดขึ้นไปถึงจะได้เหรียญอะไรประมาณนั้น สำหรับเขานะครับทุกคนที่มีส่วนร่วมอยู่ในทีมนี้นักเตะนะครับต่อให้คุณไม่ได้ลงเล่นเลยก็ตามแต่ แต่การทำงานหนักตลอดทั้งปีการฝึกซ้อมเป็นล้านๆครั้งต่อปีเนี่ยนะครับมันเหมาะสมและคู่ควรที่จะได้เหรียญ ถ้า พวกเขาไม่ได้จากพรีเมียร์ลีก ถ้าพวกเขาไม่ได้จากพรีเมียร์ลีกลิ้นพันเลยนะ ถ้าพวกเขาไม่ได้จากพรีเมียร์ลีกนะครับ พวกเขาจะได้จากจากผมเองก็คือจากจากคล็อปเนี่ยจะทำเหรียญให้เอง นะครับ เหลืออีกแปดเหรียญสุดท้ายเนี่ย มันจะไปตกอยู่ที่ใครบ้าง ถ้าคล็อปพูดแบบนี้นะครับผมเชื่อว่าบรรดาตัวสำรองที่ต่อให้ไม่ได้ลงเล่นเลยก็ตามแต่เนี่ยแต่อยู่ในทีมชุดใหญ่ที่มาฝึกซ้อมอยู่ตลอด ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามแต่ที่มาฝึกซ้อมอยู่ตลอดน่าจะได้ครับเช่น แอนดี้โรลแกนผู้รักษาประตูอย่างเงี้ยนะฮะเควินเคลเลเฮอร์อย่างเงี้ยนะครับ หรือมีดาวรุ่งคนไหนที่อยู่ในข่ายอีกที่ถูกเรียกมาซ้อมชุดใหญ่อยู่เรื่อยๆนะครับ คีน่าฮูเฟอร์เซฟฟานเดนเบิร์กยัสเซอร์ลาฮูชี เลตันคลาร์สันเจคเคน อะไรประมาณนี้นะฮะมันก็เท่าไหร่ละเจ็ดละ เจ็ดแล้ว อ่ะเอาแค่เจ็ดนี้นะฮะ เจ็ดบวกสามสิบสองก็สามสิบเก้าก็ยังอยู่อยู่ยังอยู่ในขอบเขต ยังอยู่ในขอบเขตในการมอบเหรียญนะครับ แต่มันก็ไม่ใช่มีแค่นี้นะฮะอย่างที่ เราบอกไว้ว่าหลังจากนี้คือเป็นการพิจารณาของสโมสรแล้วที่จะทำเพิ่มให้ได้เหมือนเมื่อปี สองพันสิบแปด ครับที่แมนซิตี้บอกโอ้โหได้เหรียญน้อยเหลือเกินสี่สิบเหรียญมันจะเอาไปแจกยังไงไหว ยังไงก็ไม่พอก็เลยต้องทำเพิ่มมันจะมีใครที่มันต้องทำเพิ่มอีกนะฮะเจ้าหน้าที่ในฝ่ายต่างๆครับทีมฝ่ายงานวิเคราะห์ ผู้ช่วยฝ่ายนั้นฝ่ายนี้คนที่ต้องมาลงแรงเก็บหลักนู่นหลักนี่อะไรเงี้ยนะครับมันมีเยอะมากทีมแพทย์อะไรเงี้ยมันเยอะมากครับเยอะมากหรือในระดับสูงเองก็ตามแต่ครับจอห์นวิลเลียมเฮนรี่ทอมแวร์เนอร์ พวกเนี้ยคือสมควรจะได้รับหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครกังวลว่ากลุ่มของนักเตะมีใครบ้างจะไม่ได้รับเหรียญ ผมมั่นใจว่า อาจจะไม่มี ถ้าขาดเหลืออย่างเมื่อกี้เรานับแล้วเต็มที่ต่อให้นับคนที่มันไม่ได้เล่นด้วยซ้ำไปเนี่ยนะฮะ มันก็ยังยังอยู่ในขอบเขตของสี่สิบเหรียญอยู่เพราะฉะนั้นน่าจะได้ทุกคนครับ คล็อปบอกแล้วว่าน่าทุกคน นะครับส่วนที่เหลือเนี่ยน่าจะทำเพิ่ม อีกสักเล็กน้อยสิบ เหรียญยี่สิบเหรียญแล้วแต่เพื่อมอบให้กับคนที่เกี่ยวข้อง ที่อยู่เบื้องหลังจริงๆนะครับ ผู้ช่วยฝ่ายนั้นฝ่ายนี้เต็มไปหมดครับนักวิเคราะห์นัก ตัวเลขสถิติต่างๆผู้บริหารระดับสูงก็ต้องให้ นะครับอาจจะเพิ่มมาสักอีกสิบหรือยี่สิบเพราะฉะนั้นสรุปตรงนี้เลยครับว่า เรื่องการได้เหรียญไม่ต้องห่วงนักเตะครับ จัดให้แน่นอน ต่อให้มันจะมีเงื่อนไขว่าต้องเล่นห้านัดขึ้นไปก็ตามแต่แต่ผมเชื่อว่าทุกคนจะได้รับเหรียญในการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งนี้ส่วนที่เหลือ จะมีการทำเพิ่มเพื่อ ส่งมอบต่อให้กับบรรดาผู้เกี่ยวข้องที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมด เพราะทุกคนสมควรจะได้รับครับ ทุกคนสมควรจะได้มีการมีส่วนร่วมในความสำเร็จ ครั้งสำคัญครั้งนี้ของสโมสรลิเวอร์พูล ไม่ต้องกังวลไม่ต้องซีเรียสได้ทุกคน <laughs> นะครับ โอเคนะฮะ อาจจะเป็นเรื่องที่มันแบบว่าเล็กน้อยแต่พอมีคอมเมนต์ถามเข้ามาก็พยายามบอกให้แล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามนะครับอย่าลืม subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกด see first กดแชร์กดติดตามอะไรกดให้หมดเลยขอบคุณมากนะครับทั้งใน YouTube แล้วก็ใน Facebook นะจ๊ะสวัสดีจ้าเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ